สวัสดีค่ะท็อปสเบียน โลกนี้มีสถานที่สุดแปลกแหวกแนว น่าเหลือเชื่อรอให้คุณไปสัมผัสด้วยตัวเองมากมาย แต่ถ้าเป็นแบบที่เรานำเสนอนี่หลายคนจะต้องอึ้งไปเลย และสงสัยว่าใช่สถานที่บนโลกเราจริงหรอ เพราะมันทั้งพิศวงและมหัศจรรย์พันลึกสุดๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าที่ไหนบ้าง เตรียมแพ็คกระเป๋าให้พร้อม แล้วตามเรามาเลย เขื่อนซาปัว เขื่อนแต่ละแห่งถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการกักเก็บ หรือชะลอน้ำตามฤดูกาล แต่ที่เขื่อนซาปัวในรัฐโอริสาประเทศอินเดียนั้น แปลกแหวกแนวจนต้องไปถ่ายรูปเซลฟี่ลงโซเชียล เพราะนอกจากทิวทัศน์อันสวยงามแล้ว สันเขื่อนแห่งนี้มีดีไซน์โค้งเว้ายึกยือเหมือนพญางูกำลังเลื้อยเข้ามา ช่วยลดกระแสน้ำแรงในฤดูน้ำหลาก จึงเป็นที่มาของชื่อซาปัว ซึ่งแปลว่างูนั่นเอง แน่นอนว่าด้วยความแปลกของดีไซน์และการใช้งานที่น่าทึ่ง เลยทำให้เขื่อนพญางูใหญ่กลายเป็นแหล่งเช็คอินยอดฮิตของนักท่องเที่ยว อ๋อ และถ้าอยากเที่ยวให้ปลอดภัย แนะนำว่าควรมาในช่วงเดือนกันยายน ถึงเดือนมีนาคมนะ น้ำใสไหลกำลังเหมาะเลยแหละ ภูเขาไฟโคนเบอร์กา ภูเขาไฟที่เรารู้จักกันทั่วไป เวลาระเบิดมักมีลาวาสีแดงฉาน น่ากลัวไหลออกมา แต่ภูเขาไฟโคนเบอร์กาที่โรมาเนียแห่งนี้ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยาก เพราะมีฟองโคลนเดือดปุดๆ เป็นฟองแทนลาวาค่ะคุณ โดยเกิดจากเกลือ น้ำ ดินเหนียวมารวมกับการปะทุของแก๊สด้านใต้พื้น เมื่อโคลนแห้งจึงเกิดรูปทรงคล้ายกับภูเขาไฟ ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นสตูดิโอถ่ายภาพ outdoor สุดล้ำของนักท่องเที่ยว ตีต่างว่าเหมือนได้เหยียบพื้นผิวดวงจันทร์เลยทีเดียว แต่เราแนะนำนะว่าถ้าไปเยือนที่นั่น ทุกคนควรแต่งกายให้เหมาะสมด้วยนะ จะได้เหยียบพื้นโคลนที่เหนียวเนินหนาได้สบายๆ สวนลอยฟ้าไอริสสกายการ์เด้น หากมองจากมุมสูง ทุกคนต้องคิดเหมือนกันแน่ๆว่ามันหลุมอะไรกันวะ เมื่อส่องดีๆ จะพบว่าในนั้นมีสิ่งก่อสร้างอยู่ด้วย นี่ไม่ใช่ร่องรอยอุกกาบาตหรืออะไร แต่มันคือสวนลอยฟ้าไอริสสกายการ์เด้นแห่งสาธารณรัฐไอร์แลนด์ หนึ่งในผลงานของเจมส์เทอเรล ศิลปินชาวอเมริกัน ผู้ตั้งใจออกแบบเป็นพิเศษ เพื่อเปิดประสบการณ์จากท้องฟ้าที่แตกต่างกัน ตามช่วงเวลา โดยปราศจากสิ่งรบกวน ซึ่งสีของท้องฟ้าตัดกับหญ้าสีเขียวขจีที่ค่อยๆเรียงตัว โค้งลงมาคล้ายกับปล่องภูเขาไฟ ทำให้เราไม่เห็นสิ่งกีดขวางอื่นๆสักนิด เอาเป็นว่าถ้าวันไหนเกิดเบื่อคนข้างบ้าน จะหนีไปพักที่นี่สักคืน ก็ไม่มีใครว่ากัน รังผึ้งริมผาแห่งแดนมังกร ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ที่สิงสถิตของวิญญาณในป่าแต่อย่างใด แต่มันคือรังผึ้งค่ะ เอางงละสิ เจ้ากล่องไม้เหล่านี้เป็นรังผึ้งที่ชาวบ้านในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเซินนงเจียมณฑลหูเป่ยประดิษฐ์และติดตั้งให้น้องๆฟรีแบบไม่เสียตังกว่า700รัง บนหน้าผาสูงราวๆ 1,200 เมตร จากระดับน้ำทะเล เนื่องจากพวกมันได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมอย่างฉับพลันจนเกิดปรากฏการณ์อาการรังผึ้งล่มสลายทำให้ทางการจีนต้องรีบอนุรักษ์ผึ้งป่าไม่ให้สูญพันธุ์อย่างเร่งด่วนดูไปดูมาก็สวยตระการตาแต่พอถึงเวลามืดๆก็แอบหลอนไม่น้อยเอาเป็นว่าถ้าใจดีต่อใจแนะนำว่าไปช่วงกลางวันจะดีที่สุด หลุมยุบมุดฟู หลุมยุบเป็นหนึ่งในธรณีพิบัติภัยที่มีลักษณะพื้นผิวพังทลายเป็นหลุมสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแต่ถ้าใครไปเยือนกาตาร์ต้องเปลี่ยนความคิดซะแล้วค่ะเพราะหลุมยุบมุดฟูแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่นมากๆแม้ประเทศนี้มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายแต่ที่นี่เป็นถ้ำและมีห้องโถงขนาดใหญ่อายุมากกว่า 325,000 ถึง 500,000 ปีมนุษย์สามารถเข้าไปแชร์ภาพได้สบายๆเพราะมีทางเข้ากว้างประมาณ 12 เมตรและลึกลงไปราวๆ 92 เมตรซึ่งนักท่องเที่ยวรีวิวมาแล้วว่าทิวทัศน์สวยงามแถมอากาศเย็นสบายทั้งวันเหมาะกับการถ่ายภาพเก็บไว้สุดๆหากใครมีโอกาสและเงินในกระเป๋าเพียงพอต้องลองแวะไปแล้วนะคะ เนินทรายทาสี เนินทรายตามภูเขาไฟทั่วไปมักมีสีเข้มแต่ถ้าได้มาเห็นในอุทยานแห่งชาติภูเขาไฟลาเส้นของสหรัฐคงนึกว่าหลุดไปอยู่บนดาวอีกดวงหนึ่งแน่ๆเพราะมีสีสันแปลกตาอย่างกับมีศิลปินเลื่องชื่อฝีมือดีไประบายสีเอาไว้เลยล่ะซึ่งทรายเหล่านี้เกิดจากการทำปฏิกิริยาของพื้นที่ภูเขาไฟส่วนสีต่างๆนั้นเกิดจากการก่อตัวของเถ้าภูเขาไฟที่ถูกออกซิไดซ์ตกลงมาระหว่างลาวาอย่างร้อนระอุกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาที่ไม่ควรพลาดจะด้วยเส้นทางที่แห้งแล้งได้เดินทางยากลำบากสุดๆถ้าจะไปจริงๆควรเตรียมสภาพร่างกายรวมทั้งอุปกรณ์เดินป่าทุกอย่างให้พร้อมด้วยนะ วาลีเดอลัว เวลาดูภาพยนตร์แนวตะลุยอวกาศหลายคนคงฝันอยากไปเหยียบบนดวงจันทร์หรือไม่ก็ดวงดาวอื่นบ้างแน่ๆแต่เราจะบอกให้ว่าโลกเราก็มีอะคิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะเป็นหุบเขาวาลีเดอลัวในอุทยานแห่งชาติชาปาดาโดเวเดลอสของบราซิลเพราะมีหินรูปร่างประหลาดคล้ายพื้นผิวของดวงจันทร์เนื่องจากถูกแม่น้ำเสามิเกลและลาวาภูเขาไฟกัดเซาะซอกหินยาวกว่า1 กิโลเมตรและด้วยอายุของหินเก่าแก่นานกว่า600 ล้านปีทำให้หินเหล่านี้มีรูปร่างตะปุ่มตะป่ำดูน่าอัศจรรย์ขนาดนักท่องเที่ยวหลายคนรีวิวในโลกออนไลน์กันว่ารู้สึกเหมือนมาเหยียบพื้นดวงจันทร์จริงๆ ต้นไม้ร้องเพลง ไม่ว่าใครที่ไปเยือนเมืองเบอร์ลี่ประเทศอังกฤษจะต้องแปลกใจว่าใครกันนะช่างสรรหาประติมากรรมแปลกๆความสูงกว่า3 เมตรมาไว้บนภูเขาเจ้านี่ก็คือต้นไม้บรรเลงหรือต้นไม้ร้องเพลงฝีมือการดีไซน์ของสองสถาปนิกชื่อดังโดยโครงสร้างหลักถูกคำนวณโดยคอมพิวเตอร์โมเดลสร้างท่อเหล็กสังกะสีกว่า322 ชิ้นเรียงให้สูงกันถึง21 ชั้นซึ่งแต่ละชั้นก็จะขนานกับชั้นต่อไปและเชื่อมด้วยวงแหวนเมื่อลมพัดผ่านทำให้เกิดเสียงดังกังวาน จนถูกกล่าวขานกันว่าเป็นระฆังลมใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนจากเสียงไพเราะอาจจะกลายเป็นความระทึกใจแทนก็ได้ เมืองบนสะพาน ปกติสะพานมักมีไว้เพื่อใช้ข้าม หรือสัญจรไปยังเมืองต่างๆ แต่สะพานแห่งหนึ่งยาวกว่า 400 เมตร ที่เมืองหลินฉี ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลฉงชิ่ง ประเทศจีน ไม่ได้เอาไว้ข้ามอย่างเดียวไงคุณ แต่ยังเสริมกิมมิคไม่ให้เหงา ด้วยเมืองที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน บ้านเรือน ร้านขายของที่ระลึก และสิ่งก่อสร้างสไตล์ตะวันตกอยู่บนนั้นด้วย และไม่ได้มีแค่กระจุกเดียวแต่เรียงยาวเป็นตับไปจนสุดสะพาน ว้าว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ส่วนที่มาที่ไปของไอเดียสร้างบ้านและห้างร้านบนสะพานนั้นยังไม่แน่ชัด รู้เพียงแต่ว่าพอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป กลายเป็นไวรัลอยู่พักหนึ่ง ถ้าใครมีโอกาสฝากแชร์ภาพ แล้วอย่าลืมมารีวิวให้เราและเพื่อนๆฟังด้วยนะ ไมเลสติไอไมไซ เคล็ดลับไวน์ชั้นดีที่มีรสชาติอร่อย และราคาแพง คือการเก็บไว้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แต่ถ้าเป็นที่โรงเก็บไวน์ไมเลสติไอไมไซในมอนโดวา บอกเลยว่าสาวกต้องเปรี้ยวปาก เอ้ย ไม่ใช่ เข้าไปแล้วต้องร้องว้าว เพราะที่นี่ถือเป็นโรงเก็บไวน์ชั้นเยี่ยมของโลก ในห้องใต้ดินมีความกว้างขวาง และทางเดินยาวจนเหนื่อยหอบกว่า 55 กิโลเมตร บรรจุไวน์ทำจากพืชมากกว่า 1.5 ล้านขวด สร้างจากการขุดเหมืองหินปูนที่ควบคุมความชื้นระหว่าง 85-95% และควบคุมอุณหภูมิระหว่าง 12-15 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี ที่สำคัญยังมีไวน์ขวดแรกที่เก็บรักษาตั้งแต่ปี 1968 เอาไว้ชมด้วย แหม ใครเป็นแฟนตัวยง คงต้องไปสัมผัสกันสักครั้งแล้ว หมู่บ้านติเอเบเล่ บ้านทั่วไปส่วนใหญ่ก่อสร้างหรือตกแต่งด้วยไม้หรือปูน แต่หมู่บ้านติเอเบเล่ในประเทศบูกินาฟาโซ เขาสร้างกันด้วยโคลน อิฐและหิน พร้อมตกแต่งผนังด้วยลวดลายแบบฉบับดั้งเดิม ดูสวยงามแปลกตา ไม่เกิดกาอาราเร่นะบอกเลย ซึ่งลวดลายอันวิจิตรนั้นแต่งแต้มด้วยสีดำ ขาว แดง และเคลือบเงาด้วยถั่ว โดยสตรีในพื้นที่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 เพื่อเป็นมรดกตกทอดของวัฒนธรรม ชนเผ่ากาเซนะ แถมยังมีผนังหนาและหน้าต่างมินิมอล เพื่อป้องกันข้าศึกโจมตี และลดความร้อนจากแสงแดดไปด้วยในตัว ว้าว สวยล้ำ นำสมัย จะเรียกว่าเป็นผู้นำเทรนด์หมู่บ้านรักโลกก็คงจะไม่ผิดนะคะเนี่ย เอเกอร์ซาล็อก อากาศหนาวเย็นแบบนี้ ถ้าได้แช่ตัวในบ่อน้ำพุร้อนคงจะฟินไม่น้อย แต่พอเห็นเอเกอร์ซาล็อกในประเทศฮังการีแล้ว แทบจะขยี้ตารัวๆ จนนึกว่าฝันไปเลยทีเดียว เพราะมีความขาวระมุนของแนวเกลือก่อตัวเป็นชั้นๆ จนเหมือนสระน้ำ แต่กิมมิคเด่นๆ ไม่ได้มีแค่ความสวยเท่านั้น น้ำที่นั่นยังเป็นน้ำพุร้อนที่ปะทุขึ้นจากพื้นใต้พิภพขึ้นมาด้วย หมายความว่าในนั้นต้องมีแร่ธาตุสำคัญเพียบ เชื่อว่าช่วยบรรเทาอาการความอ่อนล้าและเรื่องอาการปวดเมื่อยตามข้อได้ดี แต่จะจริงหรือไม่ก็ต้องไปลองพิสูจน์กัน ทะเลสาบเกลิมูตู ถ้าพูดถึงทะเลสาบคงนึกถึงแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยผืนดินกันใช่ไหม แต่ทะเลสาบเกลิมูตูในอุทยานแห่งชาติภูเขาเกลิมูตูของอินโดนีเซีย บอกเลยว่าที่นี่จะทำให้คุณเซอร์ไพรส์หนักมากจนร้องว้าวออกมาดังๆเลย เพราะทะเลสาบแห่งนี้อยู่บนพื้นที่สูงกว่า 1,730 เมตร จากระดับน้ำทะเล และมีสีสันแตกต่างกันทั้งสีน้ำเงิน เขียว ดำ โดยเราไม่รู้เลยว่าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรในช่วงเวลาใดบ้าง แต่ได้ข่าวว่าปีหนึ่งเปลี่ยนสีได้ราวๆ 6 ครั้ง จากปริมาณแก๊สและแร่ธาตุภายในที่ผันผวนตลอดเวลา แหม ได้ยินแบบนี้ก็เริ่มอยากออกเดินทาง แต่ขอเตือนนิดหนึ่งว่าคุณสามารถเดินไปยังพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น เพราะเป็นสถานที่อันตรายถึงชีวิตได้นั่นเอง ทะเลสาบโซวักสวา วันไหนว่างๆ ลองค้นหารูปภาพด้วยคำว่าหมู่เกาะแฟโรปุ๊บ คงแปลกใจกับทะเลสาบบนหน้าผา แต่เบื้องล่างมันคือท้องทะเลกว้างใหญ่ ไม่ต้องตกใจ คิดว่าเกิดจากโฟโต้ช็อป แต่มันคือทะเลสาบโซวักสวา ถือเป็นไฮไลท์เด็ดของที่นี่เลย เพราะพื้นที่แห่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ามองต่างมุมภาพก็เปลี่ยน หากเป็นมุมสูงกว่าทะเลสาบ 100 เมตร เราจะเห็นภาพทะเลสาบสูงจากน้ำทะเล ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันสูงเพียง 30 เมตร จากระดับน้ำทะเลเท่านั้น
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ